ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็อยู่กับผมอาตี๋เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปดักแมปนอร์ทริดจ์ด้วยปืนสไนนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ แมปนี้ผมแทบจะไม่ได้เล่นเลยนะ เดี๋ยวเราลงไปลองสักหน่อยนะครับ เกมแรกเดี๋ยวเอาโมซินลงไป survey นะครับ หาดู map ก่อนนะ เพราะว่าผมยังไม่รู้จุดเกิดเลย จะรอดจะร่วงก็เดี๋ยวไปรับชมด้วยกันเลย คนดูอยากเห็นผมเล่นสไนแมปนอตเดี๋ยวจัดให้นะครับผม จะออกเยอะไหมก็เดี๋ยวไม่รู้นะ เพราะว่ามันเป็น map สามหมื่นนะทุกคน เซตมันก็น่าจะไม่ค่อยใหญ่แหละ เดี๋ยวไปดูเมืองนี้ก่อนละกัน ไอคนก็ไม่เคยเล่นแมปนี้ซะด้วย นี่ผมเจอ safe แล้วเว้ย safe แรกของผมเท่าที่ดู map safe ฟรีเยอะมากเลยนะ scope ที่ผมเล่นก็คูณแบบจัดๆไปเลยซูมทีเห็นยันรูตูดนะทุกคน เป็นไงเราซูมที่เห็นยันหน่วยตาบอกเลย เสียง delay ก็ขออภัยด้วยนะครับ มันเป็นบางเกม บางเกมก็ delay นะ บางเกมก็มันก็ไม่เป็นนะ ส่วนมากจะ drop เป็นพวกของม่วงนะ map นี้มันเป็น map สามหมื่นไง แบบนี้มันใหญ่เกินนะครับ หาคนยากนะครับผม ของม่วงเต็มเป้แล้วเนี่ย นี่ผมเจอศพปีเว้ย โมซินดำอีกแล้ว เดี๋ยวถอดอันนี้ไป ไปครับ เดี๋ยวเราออกดีกว่า เซฟนี้โดนไปแล้ว แมปใหญ่มากเลย ดักคนดักยากนะ เพราะว่าผมยังไม่รู้จุดเกิดด้วยแหละ เดี๋ยวเราเล่นไปก่อนนะ เฮ้ยผมโดนแล้ว ปืนมันไม่แรงนะ ถ้าปืนแรงผมตายไปแล้ว โดนขนาดนี้ เกาะสี่นะตัวนี้ โอ้โห ว่าอยู่ทำไมยิงผมไม่ตาย เอ อาร์ สิบห้า ตอนนี้ผมเป็นนักเก็บของม่วงอยู่ เอ้ย ผมโดนแล้ว ดูปืนเราดิทุกคน สู้ตายเว้ย โดนแล้วระเบิดเต็มเลยพี่ เทปดีปะเนี่ย พกระเบิดอะไรมาเยอะขนาดนี้ แล้วผมชนะไง ผมเกือบตาย เดี๋ยวขอทำแผลก่อนละกัน เจ็บหนักเลย มีศพด้วยนะ เขาน่าจะบวกกัน ไม่รู้กี่ตัวผมไม่ได้สังเกตเมื่อกี้ ต้องยอมเก็บนะ เพื่อจะได้มูลค่าออกไป จะให้เหมือนแมปแซนซอมก็ไม่ใช่เนาะ เดี๋ยวถอดทิ้งไป มาของม่วงมาหน่อย ของแดงไม่ได้หรอกดูทรงละแมปนี้ โอ้โห ไปออกกันครับ รีเกมครับ ของที่ได้เกมนี้ก็ส่วนมากจะมีแต่ของม่วงกับกระสุนสามนะ น่าจะได้ไม่เยอะแหละ เดี๋ยวเราจะใช้เพื่อนเป็นโล่กำบังนะ นี่มันคือแผนร้ายของผมเว้ย เดี๋ยวเรามาดัก airdrop ดีกว่า ตอนนี้เพื่อนเราตายหมดแล้วนะ เพื่อนเราตายเบิดแล้ว ตอนนี้ผมตัวคนเดียว มีไหมเนี่ย นี่มีมีมีสองด้วย นี่เป๋าเหลืองเนี่ยเซตดี โดนมันนะ ตาย ทะลุพุ่มเลย ตอนนี้เวลาก็เหลือสิบเอ็ดนาทีนะครับ เดี๋ยวเราดันเก็บของเลยดีปะวะ ผมดูมาสักพักแล้วไม่มีใครแล้วเงียบแล้ว เหมือนจะเซตดีเลยนะครับผม สวย แอล อาร์ สอง ด้วยปืนดี เอ็ม พี เอ็กซ์ ก็แต่งดีแต่งแพงด้วย แต่งแพงแต่งหรูซะด้วย เดี๋ยวเขาจะเอาไปให้หมดเลย โอ้ มีเกาะใหญ่ด้วย มีหลีกใหญ่ด้วยนะ หลีกเกาะใหญ่ซะด้วย ระเบิดอย่างเยอะ ผมเป็นคนที่ไม่เล่นระเบิดอยู่แล้วนะ เดี๋ยวดูกระเป๋า เดี๋ยวเอาไปดีปะวะ เอาไปขายก็แพงอยู่ในกระเป๋าเนี่ย สองหมื่นกว่าเลย ของม่วงอย่างเยอะนะครับทุกคน โอเค ประมาณนี้ เกมนี้ยิงไปสี่ตัวนะครับ ของก็ได้มาประมาณนี้เลย ถือว่าเจอที่ดีอยู่ เซตปืนดีอยู่นะครับผม เจ็ดแสนเลยนะ ได้อยู่ เกิดไหนวะเกมนี้ หมู่บ้านอะไร ไปครับ ไปเรื่อยๆก่อน ดักตรงไหนได้บ้างเนี่ย เกิดตรงนี้ ตอนนี้เพื่อนเราตายในหมู่บ้านสองตัวเลยนะ เนี่ย เหมือนจะออกมาวะ ตาย ยังกระจับวาง วิ่งมาพอดีเลยตรงผมเลย โอ้โห มันจะอะไรขนาดนี้ ฟุกจัด โอ้ กระเป๋าใหญ่ด้วย ฟอร์ใครปะเนี่ย อย่างยาว เดี๋ยวไม่เอาไปดีกว่า ฟอร์มันหนักนะ เพราะเราต้องวิ่งไปอย่างไกลนะ เพราะมันยังต้นเกมอยู่ เอาไปแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเปิด airdrop กันครับ ผมเฝ้าตั้งแต่กลางเกมเลยจนเวลาจะหมดแล้ว ไม่มีคนมาเปิดเลย ขอละกัน เดี๋ยวเราเปิด airdrop แล้วก็เดี๋ยวออกเลยละกันนะครับผม map เงียบจัดเลย เฮ้ย สวย ได้ เอส เจ มาหนึ่งกระบอกนะ สวย คุ้มค่าการรอคอยครับ ไป เดี๋ยวเราออกกันดีกว่า ออกด็อกแท็กในเกมนี้ เดี๋ยวเกมนี้เราเล่น เอส เจ กระบอกเมื่อกี้ดีกว่านะครับผม เปิด airdrop มาได้ผมก็แต่งนิดหน่อยนะ ไม่นิดหน่อยแหละ แต่งเต็มเลยแหละ ดักไหนดีครับเนี่ยเกมนี้ ไปเรื่อยๆแล้วกัน ผมไม่ชินแมปด้วย ตอนนี้นะครับเรามาเฝ้าดักยิงคนนะ ดูที่ airdrop ตกนะ เมื่อกี้เห็นแวบๆ ตาย ปืนอะไรเนี่ย สกา โอ้โห แมปสามหมื่นก็อย่างนี้แหละครับ เหมือนจะมีเสียงว่ะ ตัวนี้มาเก็บ airdrop แล้วนะ ไปนู่นละ โอ้ย ไม่โดน ไม่โดน อ่ะ น่าจะโดนนั่นนะ แต่ว่าไม่ตาย นี่ ยังไงอะ ผมย่องเบา พอได้อยู่ครับตัวนี้ ได้ของมาจาก AirDrop นะ เดี๋ยวออกกันดีกว่าครับผม ไม่เจอใครเลยเงียบแล้ว เดินหาไม่รู้จะหาที่ไหนนะครับ แบบมันกว้างนะครับ มันสนุกนะ แต่ว่าแบบมันใหญ่เกินไป มันดักยากนะครับ ผมไม่รู้แมปด้วย สามแสนนะครับเกมนี้ เออ เพิ่งเกิดนะเนี่ย โดนซะแล้ว มีบครับมีบก่อน ขอทำแผลก่อนนะ ตาย เป็นไงล่ะ เหมือนจะมีตัวเดียวนะครับผม ผมวิ่งเช็คแล้ว เกาะสีนะ ปืนดีอยู่ เข้ามาคนเดียวด้วยนะ เดี๋ยวเราออกดีกว่าครับผม ไม่ค่อยเจอคนเลย แมปนี้ก็สนุกอยู่นะครับผม แต่ว่ามันหากันยากนั่นแหละ แสนหกเอง ตอนนี้เพื่อนเราตายหมดแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าไอ้เป็นไอ้พวกนี้หรือเปล่า ผมนั่งรอได้สักพักแล้ว มีตัวเดียวเองวะ
Watch this location.
ไปครับตามดีกว่าเผื่อได้ลอยหลัง ตายที่เจ็ด ชะตาผมขาดแล้วมันมีเพื่อน นัดเดียวรู้เรื่องเลย โอ้ยเสียดายอุตส่าห์ยิงทีเจ็ดได้ คนหนุ่มคนนี้เจ็ดใหญ่เลย เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับแมปนอตทิกนะมันก็สนุกอยู่นะแต่แมปมันใหญ่คนดูอยากเห็นผมเล่นนอตทิกผมก็เล่นให้ดูแล้วนะครับผมอาจจะเล่นยากอยู่นิดนึงเพราะว่ามันยังไม่ชินนะครับไม่เคยเล่นแมปนี้เลยเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ